อลูก โอเค ค่อยๆชนนะ ชนเบาๆนะ โอเค ต่อให้ลายมันตรงกันสิลูก โอเค ถูกต้องครับ อ่า ตัวต่อไปเป็น
ยีราฟ
ยีราฟ แล้วตูดยีราฟอยู่ไหน เจอยัง โอเค ชนเบาๆนะ ชนให้เป็นรูปยีราฟนะลูกนะ โอเค good boy อ่ะ แล้วต่อไปเป็นอะไร
ลูกโป่ง
อ้าว ลูกโป่งอันนี้หายากแล้ว เอ๊ะ ก้านลูกโป่งอยู่ไหนล่ะเนี่ย เจอไหม
อยู่ไหนนี่
เจอสายลูกโป่งไหม ลูกโป่งมีเชือกนะ จังเจอไหม
เจอ
อยู่ไหนลูก
มามีชี้ให้
โอ้ย รู้จังหาเองสิลูก โอ้ยเก่งจัง โอเค ค่อยๆชนนะ ชนเบาๆนะ ชนทางไหนลูก ชนทางไหน โอเค ถูกต้องลูก
อืม
อ่าอ่าแล้วต่อไปเป็นอะไร
เยี่ยมเลย
ปลา
ปลา อ่ะ แล้วปลาอยู่ไหน โอเค ชนหัวปลาดีๆนะ เบาๆ เอาหัวปลาให้ชนถูกต้อง โอเค good boy อ่า แล้วต่อไปเป็นอะไรลูก
อืมจัดใหม่ไงมันไม่สวยเออมันเบี้ยวมันก็ทำใหม่โอ้โห
อืม เก่งเก่งสวยแล้วสวยแล้วอ่ะต่อไปเป็นอะไรลูก
เก่งมากนะเนี่ยคนละเอียดเอาละเอาละสวยแล้วลูก
ต่อไปเป็นอะไร
อะไรอีกแล้วนะตอนนี้
ติดกับปลาเป็นอะไรลูก
เป็นกล้วย
เออ แล้วไหนกล้วย โอเค good boy เอาวางสวยๆ โอเค สวยแล้ว อ่ะ แล้วติดกับกล้วยเป็นอะไร
กล้วยเป็นอะไรโอ้
ติดกับกล้วยเป็นอะไรลูก
อืมเหมือนแม่เรา
ตรงแล้วลูก โอเค
เขาละเอียด
อ่ะติดกับกล้วยเป็นอะไรลูก
เป็นเพนพึ่ง
เป็นผึ้ง แล้วผึ้งอยู่ไหนล่ะเนี่ย เออ เจอไหม เจอผึ้งไหม เฮ้อ ไว้ตรงไหนลูก ให้มันประกบกันเป็นผึ้ง เออ เยี่ยม โอเค แล้วติดกับผึ้งเป็น
เป็นบัส
บาส เยี่ยม โอเค ค่อยๆต่อนะลูกนะ มีช่วยกัน
เป็นแมว
อ่า แล้วหัวแมวอยู่ไหน เก่งลูกเก่ง เก่ง อืม อ่า
เห็ด
เห็ดและเห็ดอยู่ไหนลูก โอเค เอ๊ะ ต่อให้มันสวยๆ โอเค good boy แล้วนั้นเป็นอะไร ต่อจากเห็ดเป็นอะไรลูก
เป็นจระเข้
จระเข้ โอ้โห เยี่ยมมาก
ต่อไปจะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วเยี่ยมจัง อ่ะ แล้วต่อจากจระเข้เป็นอะไรนะ
ต้องเก่งจังเลย
เป็นอะไรลูก เป็นลูกอะไรนะลูกบอล
ลูกบอล
อ่ะหยิบลูกบอลลูก อ่ะค่อยๆต่อลูกบอลนะ ลูกบอลอยู่ไหน เยี่ยม ต่อให้เป็นลูกบอลนะลูก โอเค เยี่ยม อ่ะแล้วถัดจากลูกบอลเป็นอะไรลูก
นก
นก อ่ะแล้วนกอยู่ไหน นกอยู่ไหนนะ นกสีอะไรนะโอเค
นี่
good boy อ่า ต่อให้เป็นนกนะลูก อันนั้นมันคอลูกนั่นมันคอนก หมุนอีกทีหนึ่งหมุนอีกทีหนึ่งหมุนอีกทีเลย โอเค อ่ะลองวางดู ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ลูกเดี๋ยวมามีดูดิ มีต่อนี้ขึ้นมา เออ อืม ใช่ เยี่ยมมากลูก เยี่ยมมาก อ่ะแล้วเป็นไม้อะไรนะ
ไม้แบต
ไม้แบด ไม้เทนนิสลูก โอเค ถูกต้อง อ่ะแล้วต่อไปเป็นอะไรลูก มามีช่วยนิดนึงค่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะลูก หืม
เป็นไอ้นี่
ม้า
ม้าลาย
อ่า แล้วม้าลายอยู่ไหนลูก โอเค วางเบาๆนะ วางเบาๆนะ เฮ้ย ม้าลายต่ออย่างนี้ที่ไหนลูก ต่อให้มันเป็นตัวม้าลายสิลูก ต่อยังไง
หมุนใหม่ลูก
หมุนมาหัวม้าลายอยู่ไหน
ผิดอีกลูก เออรอบนึงโอเค
เออต่อให้มันเป็นหัวเป็นตัว
ถูกละ
โอเค
อืมอีกตัว
อ่าแล้วต่อไปเป็นอะไรลูก
เป็นสตรอเบอรี่
โอเค อ่า ต่อสตรอเบอรี่
โห รู้ทุกตัวเลย โอ้โห
ต่อให้มันเป็นสตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
โอเค
โอเค
อลิจังถอยหลังมาหน่อยลูก เออ ไม่ตัวหนูอะถอยหลังมานิดนึง
อะไร
สตรอเบอรี่ต่อถูกแล้วลูก
เยี่ยม
อ่ะหนูถอยหลังมานิดนึง เดี๋ยวมันไม่มีที่ต่อ ขยับถอยหลัง โอเค อ่ะ
เก่งเก่ง
อ่ะ แล้วนุ่นเป็นอะไร เป็นตูดอะไร ตูดของอะไร
ฮอส
ไม่ใช่ฮอสลูก ตูด
ของ
สิงโต
สิงโต
ตูดสิงโตลูก สิงโตอยู่ไหน
นี่
เออ ต่อดีๆลูก ต่อหัวดีๆ เอาหมุนสิงโตดีๆ โอเค เอา หนูต่อดีๆสิลูก หนูดูรูปด้วย แล้วก็ต่อ เออ โอเค ขยับให้มันสวยๆเนี่ย อืม อ่ะ แล้วต่อไปเป็นอะไรลูก หืม ต่อไปเป็นอะไรครับ ริวจังต่อไปเป็นอะไรเร็วจะเสร็จแล้วลูก
สี่ชิ้นเสร็จแล้ว
เหลือห้าอันเอง
เสร็จแล้วเรามาเล่นกัน
อ่าต่อสิงโตเป็นอะไรลูก ฮะถัดจากสิงโตเป็นอะไรลูก
เฮ้ย ที่ว่าจะผิด
ไม่ถูกถูกแล้ว
ถูกแล้วลูก
สตรอเบอรี่ถูกแล้วลูก
เอาเดี๋ยวเละเทะไปหมดแล้วริวจัง เห็นไหมแล้วหนูไปขยับมันทำไม
ถูกแล้วไงลูก เนี่ยถูกแล้ว
อืม
เปี้ยเลยละเก่งอยู่ละ
อืมหนูไปขยับมันมันก็ผิดสิลูก
อืมเนี่ยถูก
ก็มันมีบอกให้วางเบาๆ
เบาๆ
อ้าวแล้วเสร็จแล้วสิงโตเป็นอะไรลูก
ต่อจากสิงโต
เร็วจัง
มันขาอีกแล้ว
จากสิงโตเป็นอะไร
ดอกไม้
แล้วอยู่ไหน
เป็นดอกไม้
วางเบาๆชนกันสวยๆ
อืม ถูกต้อง
เสร็จแล้วเป็นอะไรต่อ
เป็นต้นไม้
อ่าวางเบาๆชนสวยๆ แล้วต่อไปเป็นอะไร
เป็นเรือ
ชนสวยๆให้ประกบกันเป็นเรือ แล้วต่อไปเป็นอะไร
เป็น เป็นดอกไม้
ชนสวยๆโอเคแล้วต่อไปเป็นอะไร
ต่อไปเป็น เป็น
เป็นอะไรลูก
เป็นลม
โอเค เป็นร่ม ชนสวยๆลูกชนสวยๆร่มชนตรงไหน ร่มร่มดิวจังนึกถึงภาพร่มร่มมันเป็นยังไง
ไม่ก็ถูกจ้ะ
มันไม่ช่วยหน่อย
ร่มอ่ะร่มมันต้องลายต่อกันสิลูก ต่อยังไง
ไหนอ่ะอันไหน
แล้วเอาเอาเอานี่มาชนตรงนี้ด้วย
ไหน
นี่มาชนตรงนี้ นี่มาชนตรงนี้อันนั้นดันดันมา อืม อืม
เอาอันไหน
อืมสวยจัง
อืม ดันขึ้นมาดันขึ้นมา โอเค เร็วจัง